สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิพาพี่น้องเขามาเช็คเบิ่งนะครับ หัวมันนะพวงเพชรนะครับ อายุ 10 เดือนได้อพี่น้องเด้อ ต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ ได้สามแฉกนะครับ สามแฉกพี่น้อง ที่แรกผมว่าจะออกเดือนนี้นะครับ บัดที่นี่ก็เลยไปปรึกษาอ้ายเบิ่งนะครับ เพราะแปลงของอ้ายเพิ่นอยู่เทิงๆนะครับ เพิ่นว่าปีนี้ฝนบ่ดี เฮาถ่าเบิ่งก่อน ถ่าอย่าเพิ่งบ่ออก เพราะว่าฝนมันยังบ่ดีนะครับ มันยังบ่เน่า เพราะว่าจะให้หัวมันขยายอีกเดือนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดือนหน้าเฮายังค่อยจะเอาออกนะครับ ก็เลยถ่าก่อนนะพี่น้อง บัดที่นี่ผมก็เลยพาพี่น้องมาเช็คเบิ่งนะครับ นี่ครับ หัวมันพวงเพชรนะครับ นี่นะครับ หัวใหญ่พี่น้อง ต้นนี้สมบูรณ์นะครับ นี่ ต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์มากเลยพี่น้อง หัวใหญ่ก็ระดับแขนนะครับเนี่ย แขนกำเลยนะครับนี่ หัวเพิ่นเป็นช่วงเทิงๆนะครับ นี่ช่วงเพิ่นโผล่นี่เพิ่นก็ให้ค่าหัวบ่อยากใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะนี่ แต่ว่าแปลงนี้ของผมมันปลูกตื้นพี่น้องนี่ ปลูกตื้น ผมเสียบยังประมาณข้อมือหนึ่งนี่พี่น้อง มันตื้นเกินไปนะครับ เพราะว่าปีกายนะที่ผมปลูกนะ ปลูกลึกกับลึกเกือบนิ้วหนึ่งเนี่ยพี่น้อง เอา โอ้ พี่น้อง ฮังนก ฮังนกอีหยังนี่ ฮังนกปลอดวะ เอาอันพี่น้องเพิ่นมาปลูก บัดที่นี่เพิ่นปลูกลึกนะครับ ปลูกลึก บัดที่นี่ปีกายมันก็ฝนดีนะครับ มันเอาขึ้นบ่ได้บัดนี้ เอาอันแนวมางัดนี่พี่น้อง งัดบ่ขึ้น ก็เลยได้เอารถน้อยนะครับ มาแทกเอาหัวขึ้น ขาดนี่พี่น้อง ขาดหลาย คันเฮาปลูกลึกนะครับ นี่ ช่วงนี้เนี่ยพี่น้องนี่ ช่วงหม่องอันลงไปอันหาหัวบ่เนี่ย มันสิเป็นอ่อมป้อมอยู่นี่พี่น้อง มันสิเป็นไข่อ่อมป้อมนี่ มันจะมาเลี้ยงตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนมันจะไปลงหัวนี่พี่น้อง บัดนี้พอมันลงหัวแล้ว มันลึกบัดนี้ครับ พี่น้อง มันลงไปลึก เวลาเฮางัด งัดมันก็บ่ขึ้นนะครับ ข้อหม่องนี้มันก็ ซื่อนี่มันก็สิหักก่อนพี่น้อง อันเหล็กแนวงัดอันแมคโครนะ มันก็สิหักก่อนนี่ ซื่อนี่ แตกเปาะออกนะครับ พอเฮาเอารถมา เอารถมาอัน เอาอันรถน้อยนะครับ ใส่ผานนั่นคือยังรถใหญ่น่ะ แทก มันก็ขึ้นอยู่พี่น้อง มันก็ขึ้นติดเหง้า แต่ว่าหัวยาวๆมันทางใต้นี่มันก็ขาดนะครับ ขาดกันเฮาสิตาม เอาบักจกตาม มันก็หลายนะพี่น้อง มันเมื่อยเนาะบัดนี้ ก็เลยบ่ได้ตามครับ ปีกายก็เลยปล่อยให้มันเป็นปุ๋ยคาแปลง แต่ว่าพอมาปีกายที่ผมปลูกนะบัดนี้ มันก็เลยปลูกตื้นนะ เพราะปีกายผมปลูกเอาเกือบเบิดนะครับ แปลงนี้ ผมปลูกผู้เดียว แล้วก็น้องสาวผมมาปลูกซอยบ่กี่ร่องนะครับ เพราะว่าผม ผมอยากลองเบิ่งนะครับ เพราะว่าคันเอาคนอื่นมาปลูกมันบ่คือเจ้าของ เพราะแปลงนี้มันน้อยนะพี่น้อง มันบ่หลายครับ ผมได้พันธุ์มาบ่ ผมก็อยากขยายพันธุ์นะ ผมอยากเฮ็ดให้มันดีๆนะ ผมก็เลยลองเฮ็ดผู้เดียว เพราะว่าเพิ่นก็อยากมาปลูกนำนะครับ เพราะว่าผมก็เลยบ่ให้เพิ่นมานะ ผมก็เลยลองปลูกผู้เดียวแล้วก็เอาหญ้าพี่น้อง คันแม่นความเป็นจริงแล้วนะ ฝนมันจะเร่งนะครับ มันจะเร่งเดือนหนึ่งประมาณ บ่อาทิตย์หนึ่งก็ 2 อาทิตย์เนี่ย มันจะเร่ง แต่ว่าปีนี้มันแปดสองหนพี่น้อง มันบ่ดีเลยพี่น้อง ข้าวที่หยอดไว้ก็บ่มีน้ำเลยพี่น้อง มันแห้งเบิดแล้วนะครับ ก็เลยอันว่า ก็ถ่า ก็เลยถ่านะครับ ถ่า เว้าไปเว้ากันกับอ้ายเลยว่าถ่าออกเดือนหน้านะครับ ก็เลยปล่อยให้เพิ่นขยายหัวได้อีกจักเดือนหนึ่ง พอได้ตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะ พอให้ขยายหัวอีกจักเดือน พอได้ตื่มกันไปนะครับ แปลงพุ้นก็น่าจะออกก่อนแปลงของผมนะครับ เพราะว่าแปลงพุ้นมันหึมกว่าแปลงผมนะครับ ดินล้วนนี่มันก็อุ้มน้ำอยู่นะพี่น้อง แปลงพุ้น เพราะว่าทางส่งน้ำนะครับ ทางส่งน้ำมันเป็นคลองนะ มันทางลาดยางมา บัดทีนี้เขาเจ้าไปเฮ็ดเฮือนลัด บัดนี้เขาเจ้ามาถมดินทางเข้าเฮือนเพิ่นนะครับ เพิ่นบ่เฮ็ดร่องน้ำ เพราะแปลงพุ้นก็เลยอยากท่วมกว่าแปลงนี้ ก็เลยสิไปเอาแปลงพุ้นออกก่อน นี่พี่น้อง หัวนี่ อู้ ให้ค่าหัวดีมากเลยครับเนี่ย ดีมาก ต้นที่สมบูรณ์นะพี่น้องนี่ ต้นที่สมบูรณ์นี่ ให้หัวนี่ดีมากเลยครับนี่ พวงเพชร เพราะว่าช่วงนี้ ช่วงเทิงๆนี่เป็นหยังต้นมันคืองามดีพี่น้อง มันเป็นโพนนะครับหม่องนี้ ตะกี้มันเป็นโพนนี่ มันเป็นโพน มันสูงพี่น้อง แล้วมันค่อยลงไป ทางค่อยก็บ่ปานใดเด้พี่น้อง ทางมันค่อยมันก็บ่ค่อยงามปานใดครับ แต่ว่าซุมเป็นโพนทางโน้นนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง นี่ครับ เด็ดเลยพี่น้อง พวงเพชร มันก็มีพันธุ์อื่นมาแกมหลายเติบนะครับ เพราะผมเอามาปลูกสาม ก็ถือว่าโอเค ผมคอยเบิ่งก็เห็นพี่น้องเกษตรกรเฮาก็เอาช่วงนี้ก็เอาออกหลายนะครับ เอามันออกหลาย เพราะว่าพวกผมถ่าเทิงถ่าเอาเข้าสางใกล้บ้านนะครับ สางน้อยพี่น้อง แถวตำบลผมนี่ก็สามสางเนาะ ออกจากบ้านผมไปนี่ก็ประมาณครึ่งกิโลก็มีอีกสางหนึ่งนะครับ จากสางนี้ไปอีกกิโลหนึ่งก็มีอีกสางหนึ่งนะครับ ถัดไปอีก 2 กิโลก็มีอีกสางหนึ่งนะครับ ตำบลผมอยู่นี่มีประมาณสี่สางพี่น้อง กับอีกสางบ้านทางใต้พี่นะครับ แต่ว่าราคาก็หลุดกันบ่หลายนะครับ แต่ว่าไปไกลนี่ก็สิได้ดีเนี่ย แล้วพวกผมก็เดียวไปใกล้ๆบ้านนี่นะครับ เพราะว่าเคยเอาไปส่งเพิ่นทุกปีนะครับ ของอันนี้ เพิ่นก็ซอยเฮาดีนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นช่างเนี่ย เวลาเฮามีปัญหาอิหยังเฮาก็เที่ยวปรึกษาเพิ่นได้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง ผมก็พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งมันเนี่ยนะครับ มาเช็คเบิ่งนะครับ ของพวงเพชรนะครับ คันพี่น้องเกษตรกรท่านไหนนะครับ ที่กำลังกู้ก็ขอให้พี่น้องสู้ๆนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้เจอราคาดีๆนะครับ ท้ายนี้บ่มีหยังหลายครับ นี่นะครับพี่น้อง พาพี่น้องเข้ามาเช็คเบิ่งนะครับ หัวมันพวงเพชร ท้ายนี้บ่มีหยังหลายก็ขอให้พี่น้องเฮาแปลงมันสำปะหลัง พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกอ้อยทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ท้ายนี้ก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ผมนำแหน่ก็แล้วกันนะครับเด้อ ก็บ่มีหยังหลาย ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ